มาคุณวีนาครับวันนี้
ค่ะ
เอาเลย เอาวีนาครับเป็นยังไงบ้างครับวันนี้เช็คความพร้อมของวีตัววีนาในการเข้ากองวันแรกครับสำหรับการประกวดในปีนี้ครับ
ก็ ค่ะ วันนี้เข้ากองวันแรกนะคะ Miss Universe Thailand 2025 นะคะ
ครับ
ก็รู้สึกดีใจ happy แล้วก็ตื่นเต้นมากๆเลยนะคะ ที่ได้ทำตามความฝันอีกครั้งหนึ่งนะ
ครับ
วีนาก็อยากจะทำให้เต็มที่แล้วก็เดินไปถึงเส้นชัยได้ค่ะ
วันนี้ที่เห็นแต่ละคนที่แบบว่ามีเขาเรียกว่าถือโฟมถือเกตในการใส่ชุดไหมครับ
ค่ะ ก็จริงๆสีเนี้ยวีนาไม่ได้ดูเคล็ดดูอะไรเลยนะวีนาแค่รู้สึกว่าเราอยากใส่สีแดงบ้าง
เออ
เพราะว่าเราเข้ามาหลายปีละเข้ากองมาใช่ไหมคะ
ครับ
ปีแรกสีดำ ปีที่สองสีอะไรแล้วจำไม่ได้สีดำเหมือนกัน
พี่
ปีที่สามสีเหลืองอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็รู้สึกว่าอยากจะเปลี่ยนบ้าง ก็เลยสีแดงเป็นสีที่วีนาชอบอยู่แล้วค่ะ
อ๋อแต่ไม่ได้เขาเรียกว่านะตารางประจำอะไรวันเนี่ยไม่เกี่ยวเนอะเออ
<laughs> ประจำวันเหรอ ไม่ได้ดูตารางประจำวันจริงๆ
พี่ก็ไม่ได้ดูเหมือนกัน
ค่ะ เพราะว่านี่สั่งตัดชุดมานานแล้ว แล้วก็เพราะว่าชอบสีแดงด้วย
อืม
แล้วก็ชอบสไตล์ไทยด้วยค่ะ
การเต็มตัวมันหนักหน่วงขนาดไหนครับสำหรับปีนี้ตัว
มันต้องเข้มข้นยังไงบ้าง
ค่ะ มันต้องเข้มข้นที่สุดเลยค่ะสำหรับวีนา เพราะว่าเป็นปีที่วีนาหวังมากที่สุด แล้วก็อยากจะไปให้ถึงเส้นชัยให้ได้เรื่องของ
ครับ
speech นะคะ วีนาก็รู้สึกว่าดีใจที่วีนาได้พูดให้ทุกคนเห็นในวัน speech battle ไปแล้ว
อืม
แล้วก็ยังมีเรื่องของ performance ต่างๆ ที่กำลังจะมาอันใกล้ในภูเก็ตนะคะ ก็อยากให้ทุกคนรอติดตามชมตรงนั้นค่ะ
พูดถึงเรื่อง speech ในไหนวีนาเกิดมาแล้วกับ She Hero หลายๆคนบอกว่าโอ้โหไม่มีใครแบบว่าที่จะแบบว่า
ค่ะ
นิยามกับคำนี้ได้แต่ตัววีนาก็ทำให้ส่งถึงได้กับคำพูดนี้
ค่ะ ค่ะ
ถูกใจแฟนๆนางงามเหมือนกันครับรู้สึกยังไงบ้างครับ
ก็ดีใจนะคะ เพราะว่าหลายๆคนน่ะเคยได้ยินคำว่า Shero แล้วตั้งแต่ 2023 ซึ่ง
เออ
Shero มันก็คือเราทุกคนนี่แหละค่ะ บางทีอ่ะเราผ่านสถานการณ์ยากลำบากมาเยอะ เราเองนั่นแหละที่ผ่านมาได้ เพราะฉะนั้นบางทีนะ เราแบบยกย่องตัวเองได้บ้าง แล้วก็ยกย่องคนอื่นรอบข้างเราได้บ้าง มีผู้หญิงแกร่งอีกหลายคนเลยค่ะ ที่ช่วยเราให้ผ่านเหตุการณ์เลวร้ายต่างๆ เพราะฉะนั้นเขาเองก็คือ Shero แล้วก็อยากให้ทุกคนใช้คำว่า Shero ให้บ่อยขึ้น
วันนั้น speech ของหนูคือยกคุณป้ามาเลย
ค่ะ
คือเขาเป็นคนที่ให้นี่สำหรับเราอย่างเงี้ยเขาขนาดไหนครับภูมิใจในตัวเราขนาดไหนตัววีนา
ค่ะ ค่ะ ก็คุณป้าเองเนี่ยเป็นคนที่ทำให้วีนามายืนอยู่ตรงนี้ได้ เพราะคุณป้าเลี้ยงดูวีนาแบบเหมือนลูกเลยจริงๆ
ครับ
ให้วีนาเรียนการศึกษาที่ดีตลอดนะคะ แล้วก็ไม่เคยขาดตกบกพร่องอะไรเลย ก็เลยรู้สึกว่าเขาเป็น Shero ของวีนา เพราะว่าถ้าไม่มีคุณป้าวีนาก็คงจะลำบากกว่านี้เยอะ แล้วก็คงจะไม่ได้มาถึงจุดนี้นะคะ
ครับ
ก็เป็นการขอบคุณแล้วก็ระลึกถึงสิ่งที่คุณป้าทำมาให้ตลอดนะคะ แล้วก็ วีนามีคุณป้าเป็นไอดอลอยู่แล้ว แล้วก็อยากจะเก่งให้ได้เหมือนเขา แล้วก็รู้สึกว่าภูมิใจมากๆที่วีนาเองอ่ะ สามารถพูดถึงเขาได้แล้วเขาเองก็รู้สึกดีใจที่วันนั้นเนี่ยวีนาได้สื่อออกมาแล้วก็เขาก็คงเขินนะวีนาก็เขินนะเพราะปกติเราจะไม่ค่อยบอกรักอะไรกันเท่าไหร่ค่ะก็เป็นการบอกรักทางอ้อม
พี่ณวัฒน์ยังชมเลยว่าวีนาทำการบ้านมาทุกรอบในแต่ละรอบรู้สึกยังไงบ้างครับมันเขาเรียกว่ากดดันหรือหนักใจไหมเพราะว่าในฐานะที่เราก็เคยผ่านการประกวดมาก่อนนะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วปีนี้ทุกคนก็คาดหวังกับวีนาไว้มาก
ค่ะวีนาว่าอาจจะเป็นเรื่องโชคดีที่ว่าวีนาได้ประกวดมาหลายรอบ
ครับ
แล้วก็ได้รู้แล้วว่าถ้ามีกิจกรรมประมาณนี้เนี่ยลักษณะประมาณไหนที่เราจะต้องเตรียมตัวอันนี้ก็คือเป็นเรื่องที่แบบว่าเป็น advantage ของวีนาแล้วก็การที่เราเตรียมตัวมีเวลามากเนี่ยมันก็จะยิ่งดียิ่งขึ้นเพราะวีนามาตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์มาแรกๆเลยเปิดตัวละชีเปิดคนแรกละ
เปิดตัวแรกเลย
ชีก็เลยต้องแบบว่าหาอะไรใหม่ๆมาทำตลอดนะคะวีนาก็อยากจะเต็มที่แล้วก็ทำการบ้านเยอะมากจริงๆกว่าที่จะได้มายืนอยู่ตรงนี้
จะต้องทำอะไรเพิ่มเติมไหมครับวีนาเพราะวันนี้มันถือว่าเป็นการเข้ากองวันแรกแล้วยังต้องมีเสริมอะไรเพิ่มเติมเพื่อให้มันเป็นแบบว่าวีนาในเวอร์ชันของ2025เลย
ค่ะ ค่ะคิดว่าด้านจิตใจละกันค่ะเพราะว่าการเข้ากองเนี่ยเรารู้กันอยู่แล้วว่าหินและโหดมากๆเพราะฉะนั้นถ้าจิตใจไม่พร้อมเนี่ยไม่ว่าจะมี
ครับ
challenge อะไรเนี่ยเราก็จะไม่พร้อมรับ challenge ละเพราะฉะนั้นวีนาก็เลยมาด้วยความสบายใจ happy แล้วก็อยากจะทำสิ่งที่เราเตรียมมาเรื่องของการ train เนี่ยมาให้ดีมากที่สุดระหว่างที่อยู่ในกองเนี่ยเราก็ยัง continue เหมือนเดิมว่าเราต้อง train speech ต่อ train เดินต่อนะคะเพราะว่าสิ่งพวกนี้ขาดหายไปปุ๊บเราก็จะแย่ลงละเพราะฉะนั้นก็ต้องเติมให้มันอยู่ในระดับเดิมหรือดีขึ้นค่ะ
แต่ปีนี้ speech ของเราน่าจะหนักหน่วงเพราะว่าเหตุการณ์สถานการณ์บ้านเมืองของเราอะไรเงี้ยตัวหนูหนักใจไหมครับเพราะเวลาเราพูดอะไรไปมันก็จะเป็นดาบของสังคมว่าอาจจะมีคนเห็นด้วยกับอีกฝั่งนึงอาจจะไม่เห็นด้วยอะไรเงี้ย
ค่ะ ค่ะ วีนาว่าอาจจะเป็นเรื่องที่มีสองแง่นะคะในการที่นางงามได้พูดถึงเรื่องการเมืองก็คือได้แสดงทัศนคติอย่างที่สองคือได้ใช้เสียงของเราเป็นประโยชน์เพราะว่าการประกวดนางงามมันไม่ใช่ความงามอย่างเดียวนะคะในปัจจุบันนะคะ
ครับ ครับ
แล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยว่าเรามีแสงมองมาที่เราแล้วอะไรที่เราสามารถใช้เกิดประโยชน์ต่อคนรอบข้างได้ต่อคนอื่นที่เขาอยากจะเป็นกำลังใจให้เราเราก็สามารถเป็นกำลังใจให้เขาได้เหมือนกันวีนารู้สึกดีใจนะคะที่วีนาสามารถทำสิ่งนี้ได้ในช่วงเวลานี้เรารู้สึกว่าเรานี่แหละในฐานะคนไทยเราต้องร่วมใจกันเป็นกำลังใจแล้วก็ใช้กระบอกเสียงเพื่อพัฒนาประเทศไปด้วยกัน
อย่างหนึ่งในฐานะที่วีนาเป็นคนที่รู้จัก ในฐานะในหมู่นางงามอะไรเงี้ยแล้วก็มีแฟนๆอินเตอร์อะไรเงี้ยหนูก็ออกมาขอเอาออกมาพูดถึงเกี่ยวกับสถานการณ์บ้านเมืองเงี้ย
ค่ะ
หนูแอบเสียดายไหมที่แบบต้องเสียแฟนคลับบางส่วนไปที่เขารักและก็ติดตามหนู
ค่ะคือวีนามองว่าระยะทางในการเดินทางเนี่ยมันจะพิสูจน์คน
ครับ
ซึ่งวีนาเองเนี่ยเราอยู่ในที่ที่มีแสงเราพิสูจน์ตัวเองมาในระยะเวลาหลายปีแล้วระหว่างทางที่เดินไปเนี่ยคนที่จะเดินเคียงข้างกับเราก็อาจจะมีหายไปบ้างอาจจะมีเพิ่มมาบ้างเป็นเรื่องปกติเพราะฉะนั้นถ้าแฟนคลับคนไหนรู้สึกว่าอุ๊ยวีนาออกมาพูด
ครับ
ซึ่งหลักที่วีนาพูดเนี่ยแสดงถึงหลักของมนุษยธรรมและอยากจะให้เกิดสันติมากๆวีนามองว่าคนส่วนใหญ่ก็เห็นไปในทางทิศทางเดียวกันไม่มีใครอยากจะให้เกิดความขัดแย้งหรือทำให้ใครสูญเสียชีวิตเพราะฉะนั้นแล้ววีนาอยากจะให้ทุกคนนะติดตามข่าวและวีนาเองก็อยากที่จะนำเสนอว่าเราเองนะในฐานะเพื่อนมนุษย์เราอย่ามาทำร้ายกันเลยสุดท้ายแล้วไม่มีใครยืนอยู่ตัวคนเดียวได้ค่ะเหมือนที่วีนาบอกเลยเราทุกคนต้องยืนด้วยกันในฐานะความเป็นมนุษย์ไม่ใช่ในฐานะประเทศใดประเทศหนึ่ง
ในฐานะที่เราเป็นตัวอย่างในการของแฟนๆนางงามหรือตัวอย่างให้กับเด็กๆที่มีความฝันตามมาหลายๆคนเรียกร้องให้คนดังหรือคนที่เป็นสาธารณะเนี่ยออกมาคอเอา รู้สึกยังไงบ้างเพราะว่าบางคนเขาก็ไม่ ยังมันอาจจะติดนู่นติดนี่หรืออะไรอย่างเงี้ยสำหรับตัววีนารู้สึกยังไงกับความเห็นนี้ที่แบบว่าทำไมคนดังไม่ออกมาพูดถึงสถานการณ์บ้านเมืองอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะวีนามองว่าการ call out เนี่ยมันมีอยู่2ลักษณะก็คือลักษณะหนึ่งเขาอินจริงๆเขาต้องการออกมาพูดเรื่องนี้จริงๆเขาอยากจะช่วยส่งต่อพลังของเขาให้กับประเทศกับอย่างที่สองอาจจะเป็นในลักษณะที่ว่าเขาไม่แน่ใจว่าข่าวสารข้อมูลที่เขาได้รับมาถูกต้องไหม
ครับ
ถ้าอย่างนั้นน่ะเราปล่อยเป็นวิจารณญาณของแต่ละคนดีกว่าวีนามองว่าเราสามารถขอให้คน call out ได้นะแต่อย่าไปถึงขั้นบังคับเพราะว่าแต่ละคนมีความคิดไม่เหมือนกันแต่ละคนอาจจะมี background มี story ที่ไม่เหมือนกันสุดท้ายแล้วให้ความเต็มใจออกมาดีกว่าเพราะว่าสิ่งที่ออกมาจากใจมันสามารถสื่อไปต่อประชาชนแล้วเกิดผลกระทบที่ดีมากยิ่งกว่าสิ่งที่ถูกบังคับ
กับการประกวดวันนี้เราให้คะแนนความพร้อมของเราในการเข้ากองแล้วเก็บตัวอย่างนี้ตอนนี้ให้กี่คะแนนครับสำหรับตัววีนา ตอนนี้
ก็ตอนนี้ถ้าเต็ม10ใช่ไหมคะก็ให้8ละกันค่ะเพราะว่าก็ยังมีอีกหลายอย่างที่อยากจะพัฒนาและมานำเสนอในช่วงของการเก็บตัวมากยิ่งขึ้นนะคะแล้วก็มองว่าหลายๆคนเองก็อยากจะติดตามหลายๆลุคที่วีนายังไม่ได้ปล่อยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ค่อยๆเป็นขั้นบันไดไปแล้วกันอย่าแบบว่าอยากจะให้ปล่อยมาทีเดียวอะไรเงี้ยเดี๋ยวก็จะไม่มีอะไรตื่นเต้นไม่มีอะไรเซอร์ไพรส์
ครับ อืม เออ จัดเต็มไหมครับวีนาสำหรับของเราเพราะว่าทีมของเราเก่งอยู่แล้ว
ใช่ อืม
สระบุรีอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
จัดเต็มไหม
จัดเต็มแน่นอนค่ะแล้วก็ทาง PD ทั้ง3ท่านก็เต็มที่มากๆกว่าที่จะได้มายืนอยู่ตรงเนี้ย ยกตัวอย่างชุดนี้ก็คือผ่านการคุยกันแล้วคุยกันอีกนะคะเพื่อที่จะ final ออกมาเป็นแบบนี้เพราะฉะนั้นทุกอย่างที่จะออกมาหลังจากต่อไปเนี้ยคือการรวมความเห็นกันระหว่าง
เออ
PD กับตัววีนาและทีมทุกคนเพื่อให้ผลงานออกมาดีที่สุดเพราะฉะนั้นถ้าทัวร์ลงก็ไปลง PD นะ
ไม่แล้วหนูเปิดรับความเห็นจากแฟนๆที่เขาเรียกร้องอยากจะเห็นลุคนี้ลุคนี้ของชาว
ค่ะ
นาวีอะไรอย่างเงี้ยไหม
เปิดรับแน่นอนค่ะเปิดรับถ้าใครส่งรูปมาในด้อมเนี่ยเราก็จะเอามาดูแล้วอุ๊ยอันนี้สวยอันนี้โอเคเราทำได้อะไรเงี้ยเราก็จะไปทำอย่างตอนที่อยากได้ลุคละตินเราก็เสิร์ฟลุคละตินให้เพราะว่าวีนาก็มองว่าสามารถได้ใช้อยู่แล้วในการประกวดนางงามก็เป็นที่ชื่นชอบแต่ว่านอกเหนือจากนั้นเนี่ยเราจะมาบุคลิกเดียวไม่ได้เพราะวีนาก็ไม่ได้เป็นคนมีบุคลิกเดียวแล้วมีด้านตลกมีด้าน
ครับ ครับ
sad มีด้าน happy ใช่ไหมคะก็เหมือนบุคลิกภายนอกที่ทุกคนเห็นก็มีด้านน่ารักบ้างมีโตอินบ้างมีละตินบ้างอะไรอย่างเงี้ยมีไทยบ้างอย่างวันนี้ไทย
อืม
modern ประยุกต์ก็คิดว่าภาพนี้อยากจะให้ส่งต่อไปถึงกับนานาประเทศที่ได้เห็นว่า
ครับ
Miss Universe Thailand ลักษณะที่ดีที่อยากจะได้เป็นตัวแทนของประเทศอ่ะวีนาก็อยากจะเป็นตัวแทนนะ
ถือว่ามีเซอร์ไพรส์แน่นอนสำหรับการประกวดปีนี้สำหรับตัววีนา เพื่อจะเสิร์ฟให้กับแฟนๆเลย
เซอร์ไพรส์ค่ะน่าจะมีแน่นอนเพราะว่าเราเองก็แบบทำการบ้านมาเยอะและอยากจะปล่อยอะไรหลายๆอย่างเหมือนกันเพราะฉะนั้นก็รอติดตามชมแล้วกันค่ะทั้งในรอบของภูเก็ตเองแล้วก็ชุดประจำชาติ prelim และ final
เฮ้ยพี่วิน แล้วสำหรับตัวเราม่วนจอยกับการประกวดไหมเพราะหลายๆคนก็จะบอกว่าเฮ้ยวีนาแบบว่า
ค่ะ
นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
ง่วงมั่งหรืออะไรอย่างนี้บ้างลุกนิ่งบ้างอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึก
ง่วงเหรอ
ไม่หมายถึงแบบแตกต่างความเห็นอะไรอย่างเงี้ยวีนา
ค่ะ ก็วีนามองว่าเราเป็นคนปกติแล้ววีนาเป็นคนตรงเป็นคน คือใครเห็นว่าวีนาคิดอะไรก็จะเห็นจากหน้าตาหรือสีหน้าวีนาเลยอ่ะ
เออ
มันก็เหมือนกับลุคที่ออกไปคนเราในชีวิตประจำวันมันจะมีบางวันที่เราอยากแซ่บมันจะมีบางวันที่เราอยากหวานบางวันเราเฉยๆก็มีซึ่งเป็นเรื่องปกติมันก็แล้วแต่ว่าวันนั้นเราอยากจะโฟกัสอะไรนะคะก็เลยนำเสนอในรูปแบบที่เป็นตัวตนของวีนาจริงๆเลยไม่ได้ปรุงแต่งเลยนะคะว่าจะต้องวางลุคอย่างไรนะคะสุดท้ายแล้วก็อยากทุกคนรักวีนาในแบบที่วีนาเป็นแล้วกัน
เออ เริ่มชินกับทัวร์หรือยังครับวีนาเพราะว่าเราผ่านสมรภูมิสุขสงเขาเรียกว่าสงครามโซเชียลมาน้องตัววีนาเองอะไรอย่างเงี้ยเริ่มชินแล้วหรือว่าไม่พร้อมจะรับเหลือปีนี้
ค่ะ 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 เพราะว่าถามว่าชินไหมถ้าตอบว่าชินมันก็จะน่าเศร้านิดนึงนะคะเพราะว่า
ทำใจดีกว่า
เราทำใจแล้ววีนารู้สึกว่าสุดท้ายแล้วเราอยากนำเสนออะไรอะเรานำเสนอออกไปเลยให้เป็นตัวเรามากที่สุดเพราะว่าหลายคนหลายความคิดเห็นคนที่อยากเห็นเราอีกแบบนึงก็จะทัวร์ลงเราว่าทำไมไม่ทำแบบนี้อะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้วเปิดรับค่ะเลือกเสพได้ว่าถ้าวันนี้ชอบโอเควันนี้ไม่ชอบไม่ต้องดูก็ได้อะไรอย่างเงี้ยวันนี้ชอบอันนี้มากกว่าก็เลือกดูอันนี้มากกว่าอะไรเงี้ยมันก็มีอะไรหลายๆอย่างที่แล้วแต่บุคลิกที่เราจะคลิกกันในฐานะของคนดูเหมือนกันแต่วีนาก็จะพยายามเสิร์ฟลุคที่แบบแม่ๆบอกว่าอยากได้เนี่ยตามมาแล้วจะตามหามาให้ใช่
จะทำให้ได้ถึงมากที่สุด
ทำให้ได้เพราะว่าเราเองวีนาเป็นคนที่รู้สึกว่าถ้าเราพัฒนาเราลองหลายๆอย่างเนี่ยเราจะได้รู้แล้วว่าอะไรที่เราเหมาะอะไรที่เราไม่เหมาะ
ทีมของเราก็มีคนจัดการเกี่ยวกับเรื่องคอมเมนต์ที่ไม่ดีสำหรับตัวเราเนี่ยใช่ไหม
ใช่ค่ะทางทีมสระบุรีเนี่ยเขาก็จะมีถ้าเป็นคอมเมนต์ที่ล่วงเกินกฎหมายขีดกฎหมายนะคะเขาก็จะมีทนายที่จัดการตรงนี้อยู่แต่วีนาอยากจะบอกทุกคนนะว่าอยากให้มันไปถึงขั้นนั้นเลยเพราะว่าเราเองอ่ะอยู่ในประเทศที่มีความเจริญแล้วประเทศไทยมีความซีวิไลซ์มีความงดงามอยู่แล้วนะคะคนไทยเองก็น่ารักฉะนั้นเวลาก่อนพิมพ์เนี่ยอาจจะคิดนิดนึงนะคะ
ใช่ อะไรนะ
จะได้แบบมีความคอมเมนต์ที่สร้างสรรค์กันมากกว่านี้ก็ไม่อยากจะดำเนินการไปถึงเรื่องทนาย
แต่ยังไม่ได้จัดการใช่ไหมของตัววีนาเองเพราะว่าตั้งแต่เข้ากองตั้งแต่วันแรกที่ประกวดอะไรอย่างเงี้ยตัววีนาเองก็จะโดนอะไรอย่างนี้แต่ว่าตอนนี้ยังไม่มีฟ้องอะไรบ้างหรือว่า
ค่ะ ทางของกองประกวด มีไปแล้วนะคะ
แต่ว่าของทางกันของตัววีนายังไม่โดน
ของส่วนตัวใช่ไหมคะก็มีบ้างค่ะใช่มีบ้างค่ะก็จะมีเป็น
เอามีบ้างใช่ไหม
account อวตารซ้ำๆเหมือนเดิมก็ถ้าบอกไปไม่ได้เดี๋ยวจะรีบปิด account หนี
ยื่น ครับยื่นโนติสเตือนยังครับยื่นโนติสเตือนยัง
ค่ะ
ทางกองยื่นไปเตือนเขาอย่างไร
เรียบร้อยแล้วค่ะก็คือตาม process เนี่ยก็คือจะไปแจ้งความและทาง TikTok ก็จะตามหาให้ถ้าเป็นในแพลตฟอร์มไหนแพลตฟอร์มนั้นก็จะตามหาให้ว่าบุคคลนี้ ชื่ออะไรเลยยิ่งไม่อยากบอกมากเพราะว่าเดี๋ยวจะรีบปิด account หนีไปก่อนเดี๋ยวหากันยังไม่เจอ
ก็ยังต้องติดตามวีนาอยู่เนาะวีนาตอนนี้พี่อยากถามว่าความคาดหวังเป้าหมายสำหรับการประกวดปีนี้เรายังมองเหมือนเดิมคือมงถูกไหม
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
และ พี่ขออนุญาตถามถ้าเกิด ต้องจับมือจริงๆอะไรเงี้ย
ค่ะ ถ้าเกิดต้องจับมือ
จะจับมือใครณตอนนี้
ณตอนนี้หรอ
ที่วีนาคิด
โอ้โห
ที่หนูได้แบบสัมผัสกับเพื่อนๆมาอะไรเงี้ย
คือวีนามองว่า ใครจะมาจับมือด้วยก็วีนาได้หมดเอาจริงๆได้หมดเลยเพราะว่าเด็กๆทุกคนหรือว่ารุ่นพี่เองหลายๆพี่หลายๆคนนะคะก็เก่งมีความสามารถแล้วก็ทุกคนก็ขยันขันแข็งพัฒนาตัวเองให้แบบถึงจุดที่เก่งมากแล้วอ่ะสุดท้ายแล้วถ้าได้จับมือกับใครก็เต็มที่หมด ขออย่างเดียวก็คือดิฉันมง
อันนี้จะทำยังไงให้ถึงมงมีความ เปลี่ยนเป็น new look หรืออะไรจะจับใจบอสณวัฒน์อะไรอย่างนี้ให้ถึงมงสำหรับปีนี้เพราะว่าเห็นความทุ่มเทของวีนาตั้งแต่เด็ก
ค่ะ หนูว่า จับใจบอสหรือยังคะ ก็ถ้า อยากจะรู้เหมือนกันนะว่าวีนาจับใจบอสหรือยังถ้ายังไม่จับใจตรงไหนที่วีนาควรจะพัฒนาให้เป็นคนที่ดีขึ้นเป็นนางงามที่ดีขึ้นแล้วก็สามารถเป็นตัวแทนประเทศได้ก็พร้อมที่จะทำ
มีอะไรจะบอกแฟนคลับชาวนาวีคนที่สนับสนุนหนูให้หนูมาถึงวันนี้ได้มาประกวดวันนี้แล้วก็เป็นแรงผลักดันให้หนูมาเพื่อจะเอาชิงมงสำหรับ2025
ค่ะชาวนาวีเนี่ยคือหัวใจของวีนาเลยคือถ้าไม่มีหัวใจดวงเนี้ยก็วีนาจะไม่สามารถเดินต่อหรือว่าจะมายืนอยู่ตรงนี้ได้เลยก็คือตุยเพราะฉะนั้นถ้าไม่มีชาวนาวีวีนาไม่สามารถทำสิ่งนี้ได้นะคะชาวนาวีคือที่สุดแล้วแล้วก็ขอขอบคุณที่ support ส่งกำลังใจมาให้วีนามีหลายคนส่งข้อความมาบอกว่าวีนาเป็นแรงบันดาลใจของเขาแต่เขาเองอ่ะวีนาอยากบอกกลับไปนะคะว่าเขาเองก็เป็นแรงบันดาลใจที่ดีของวีนามากที่สุดเหมือนกันที่ทำให้วีนากล้าที่จะมายืนจุดนี้อีกครั้งหนึ่งก็ขอขอบคุณแล้วก็ปีนี้เราก็จะมาดีใจไปด้วยกัน
ครับแต่ว่าหลายๆคนห่วงเรื่องสุขภาพของหนูเพราะว่ากิจกรรม1 เดือนตลอด1 เดือนเต็มวีนาทำการบ้านค่อนข้างหนักอะไรอย่างนี้มีอะไรจะบอกเขาไหมเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพหรือ
ค่ะ ค่ะ
การเป็นอยู่ของวีนาณตอนนี้ที่
สุขภาพใช่ไหมคะจะบอกว่าช่วงนี้ทำงานหนักมากแล้วก็สปอนเซอร์กองก็คืออหสฉ่ำมาก
เตรียมตัวหนักมาก
ทานได้เลย1 2 3 4เดี๋ยวจะแบบว่าบอกเลยว่าชอบทานตัวไหนเพราะว่าไม่เป็นหวัดเลยปกติเป็นคนภูมิแพ้ง่ายมากนะคะสปอนเซอร์ของกองทุกตัววีนาลองใช้หมดแล้วตอนนี้ได้รู้แล้วว่าแบบมันดีจริงๆเพราะฉะนั้นเรื่องของการที่จะไม่สบายหายห่วงได้เลยค่ะเพราะว่าลูกสาวอัดโอ้โหอหสฉ่ำ
เต็มร้อยเลยใช่ไหมครับหรือว่าเกินร้อยเลยครับสำหรับการเข้ากองการประกวดในปีนี้
ค่ะ เกินร้อย คือคิดว่าน่าจะเกินร้อยนะคะเพราะว่ามีของที่จะใช้จริงมีสำรองและมีสำรองอีกทีนึงคือถ้าเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเรามี3แผนวางไว้แล้วเพราะฉะนั้นอยากจะให้ชาวนาวีวางใจแต่ว่าถ้ามีอะไรที่อยากจะแนะนำเนี้ยส่งมาได้ตลอด
ครับมีอะไรอยากฝากถึงใครเป็นพิเศษหรือ รืออยากจะขอบคุณใครเป็นพิเศษไหมครับ
ค่ะ
ที่ให้เรามาถึง 2025 ในวันนี้
ก็อยากจะขอบคุณทีม PD นะคะ แล้วก็ขอขอบคุณทุกคนเลยที่เคย support วีนา ถ้าให้เรียงชื่อมาตั้งแต่แรกเนี่ย
คงจะยาว
ก็คงน่าจะเป็นชั่วโมงอยู่เหมือนกัน แต่ว่า ก็คือคุณนั่นแหละค่ะที่ดูอยู่ตรงนี้ แล้วก็ทุกคนรู้แหละว่าคนที่เคย support วีนาในวันที่วีนาอาจจะแบบไม่มีทีม
ครับ
เคยช่วยถึงแม้ว่าจะเป็นช่วยแค่ยืมชุดหรืออะไรเงี้ยวีนาก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่ทำให้วีนามายืนอยู่ตรงนี้ได้นะคะ ขอขอบคุณมากๆ แล้วก็ปีนี้ วีนาจะทำให้ฝันของเราสำเร็จไปด้วยกันนะคะ รวมถึงกับชาวนาวีด้วยมาเจอกันนะคะ วัน final และกินทุเรียนไปด้วยกัน
โอเคครับมาเจอทุกรอบด้วย
ขอบคุณค่ะ เจอทุกรอบเลยใช่
เออขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณพี่ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอถ่ายรูปแป๊บนึง